บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายสรอรรถ ทับสาร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย จงโปรดบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā สเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจา ยันนุ ยันนูนะมยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปา ภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปริโสสมัจจิตังวาปหังปสาเลยยะปสาริตังวาปหังสมิเจยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุรังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวานัสมิงเทวกายา สมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังกันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุ ติตังอัตโนอุชุกัมมกังสุสารติวเนตานิกเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหะตมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอภายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริกุเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานัง เอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เตทิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกมนุกัสสามิยัตถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริฆาพลังปหิตตาสมาหิตาวุถุสีหาวสรีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสานมนาวิลา ปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตปะมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอัปเปเกสตมัตถุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัตถุง อัปเปเกนันตมัตถุงสิทธิสาสภาภูตาหงตัจจสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิติสามิขีลาเหียนุปุปโสตตาสหสาวยขาภูมากาปิโรวัตวายทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังชาสหัสสาเหมวตา ยะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโน โมทมานาภิกขามุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกขามุภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตามัจจตตา ยะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกขามุภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชะไขโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชะไขโก โสปาคาสมิติวนังปุริมันจาทิสังราชาทตารโสปัสสาสติคันทัพพานางอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทานามามหาภราอิทิมันโตยุติมันโต วันนะมันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจาทิสังว ราชาวิรุณหโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสาสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสะสติยะขานังอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสาสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทตารโสทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทละมานาทังสุ วะเนกาปิโรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาตถามายากุเทตุเวเทตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจากินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอมมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพดูสียวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทปาสหราชูวิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตสกาสัมภรสาตราอาคูปายาคาสหยาติพิยมุนาทตารถาจาอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโค โสภาคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชานมาสิ สุปนโตเขมมะกาสิวุโธสันนหาหิวาจาหิอุปาทวหายันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุมุตังชีตามชระหัตเตนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเต อิทิมันโตยัสสาสิโนการกัญชามหาวิสมาอสุราธนเวกสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจิสหสตัญจปริปุตานังสเพเวโรจนามกา สันในตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโนทะเสเตตถากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยัสสาสิโนโมทะมานาภิกามุงวิคุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหริจาสมาจตุเวยมาจันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรกิตาสุริยโสปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานะขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวะสูนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททะเสเตทะทากายาสเพนานาตวันนิโนอิติมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชรมกิสิกานิวะอริตกาจโรชาจะอุมมาบุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทะเสเตทะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตมาขิปทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสาสิโนทะเสเตทะทากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาตถามตาหารคชา วิสกาจยสาสิโนทนยังอาคาปจุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัตถากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโน โมทะมานาภิกามุงวิคุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากตกาตยสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทะเสเตทะทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสเถเตเทวริกายาสเพนานาตวันติโนนามันวเยนะอคันจุงเยจันเยตทิสาสห ปวุฒาชาติมขีลังโอคาตินนามนาสว่างทะเขโมคาตรังนาคังยันทังวาสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิปโตสหสนังกุมารโรติโสจะ โสปาคาสมิติงวนังสหสภาพโลกานังมหาพัมมาพิติทติอุปาปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยัสสสิโส ทัสเสสาอิสระอาคูปัจเจกวสวัติโนเตสัจจวิสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมาละเสนาภิกามิปัสสะกานะหสามานิยัง เอถะคานะหัตถาพันธะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตโกจินังอิติตัตถามหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมหัจจสลังกตวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโคชนะยันโตสวิชุโอตัทธาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะมะวัคขิตวานจักขุมังตโตอัมมันติสถาสาวเกสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะกลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตระเกหิปะกมุงเนสังโลมปิชยุงสเพวิชิตสังฆามาปยาติตายสสสิโนโมตันติสาภูเตหิสาวกังเตชะเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนาตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปารเมสุราสิทธิพัมมาจะ อินทาจาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัมมชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธินะทีนะทีชัยยะชัยยะคันชะคน คะขนละตนละนิสัยนิไลสายเสนเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะ จำปาทินาคกุลคันธงชัยยะชัยยะคันชะคนนตุลงสุการภูชง สีหพยาขทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะ ชัยยะชัยยะธรณีสาตินสทาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวะเขชัยยะชัยยะวรุณยะเค ชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมทคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวา ชัยยะชัยยะพัมมาสุราโคชัยยะชัยยะ นาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจเวนะเตยโยจักุเวโรวรุโนปิจาอคีวายโย จะปาชุนโหกุมาโลทรถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพา ชัยยะลาโมภวันตุเตชัยโยธัมชัยยธรรมจาสัง ธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยะโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริปโตอายัง มาลสัจจปาปิปโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาภามคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริปโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริปโต อายังมาลสัจจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถา สุปันนคณามเหสิโนชโยวิพุทธสาสิริปโตอายังมาลสัจจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริปโตอายังมา ลัสสะจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพัมมคณามเหสิโนชยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราจิตปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตัง สุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุภหุโตตสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตเถปทักขิเดเตอัตรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทัสหาสเพหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทีกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนลถายุทธกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหะกาโลคาจุปัตวาเตสังนิวาเลตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาอรหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปิณกาสอาลามเอตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทเสติปัญญเปติปัฏเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารา อนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตา ธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคเต เทเสติปัญญเปติปัฏเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคเตเทเสติปัญญเปติปัฏเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวาขเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังวยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปัสจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจะนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงหลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนอนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายละเทวหังมลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินติ ยังกินติกุสลังกัมมังสเพหิพเตหิกตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปมุตตันตุมาตาปิตา สุขิตาโหตุทุขาปมุตตันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุตตันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุตตันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุ ทุขาปมุตตันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหตุทุขาปมุตตันตุสัพเพ ทักขัตตาสุขิตาโหตุทุขาปมุตตันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุขาปมุตตันตุสัพเพสามตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิกโรเตทวิหารมันตะเลเถราจมัชฌานวกาจภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาติสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชฌาเยปิจานสัมภวาสังเสรชาตาทโวปปาติกานิยานิกัง ธรรมวลังปฏิตเตสัพเพปิทุขัสสะกโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังนะโมธรรมตลาตบุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจาหิตายะจาอัมเหระขตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานังสวิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาตระชังนิจังลักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคถาทุกขปัตตาตนิทุขาพยาปัตตาตนิพยาโสกปัตตาตนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังบุญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังมานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังมานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังมานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระคังมานามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้า อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ที่ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อวเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ